วันนี้มีซิ่นเข็นค่ะจากจังหวัดสุโขทัยทอจากฝ้ายแท้เส้นใหญ่มาฝากค่ะคุณผู้ชม ลักษณะของซิ่นเข็นนะคะ ผืนนี้เป็นซิ่นเข็นย้อมครามค่ะ ฝ้ายแท้นะคะเป็นฝ้ายเกลียวด้วยค่ะ ลักษณะคือเราสัมผัสแล้วเนื้อจะอ่ะอันนี้ค่อนข้างหยาบๆนะคะ คือใส่เก๋ๆใส่เท่ๆใส่แล้ว ทนมากอย่างเงี้ยค่ะ หัวซิ่นก็เป็นฝ้ายแท้ด้นมือแบบนี้เลยค่ะ ใช้สีขาวในการด้นนะคะ ไม่ต้องบุกาวนะคะ ก็มีความหนานะคะ สวยงามค่ะ สีเทาค่ะสลับกับสีครามนะคะ เชิงเป็นสีครามฝ้ายเกลียวเช่นกันค่ะ แบบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ นุ่งแล้วเย็นเพราะของเราเป็นฝ้ายแท้ ซักแล้วจะนิ่มขึ้นเพราะของเราเป็นฝ้ายแท้นะคะ มีให้เห็นไม่มากค่ะ แล้วก็หาคนทอค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่า กรรมวิธีในการทอนี่ยากเย็นนะคะ จึง มีผลงานออกมา น้อยมากให้เห็นนะคะ ผืนนี้ราคา สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ขนาดนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า เซนติเมตรนะคะ คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร คือประมาณ สอง หลานั่นเองนะคะ สวยๆแบบนี้รีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ของดีมีน้อยค่ะ แล้วก็ ลักษณะของซิ่นเข็นของจังหวัดสุโขทัยนะคะ คือการนำฝ้ายแท้สองเส้นมาปั่นรวมกันซ้ายขวาซ้ายขวา จนเกิดลวดลายตามธรรมชาติคล้ายหางกระรอกอย่างที่ท่านเห็นนี่เอง ฝากติดตามนะคะ YouTube แล้วก็ Facebook Page ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ